โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับ Light Oak Na Channel นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในช่วง ห้า อันดับ map Roblox ที่ดีที่สุดที่มีพี่คชาอยู่ในเกมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง สองหมื่น sub ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ มาอยู่กันในอันดับที่ ห้า นะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ ก็จะเป็น map Escape Kutcha Want to Play นะครับ map นี้นะครับก็จะเป็น map แนวแนว obby นะครับ ที่มีพี่คชาอยู่ในเกมนะครับ ก็จะเป็น map ของผู้ เอฟ ซี ที่สร้าง map นี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีพี่คชาอยู่ในแต่ละด่านนะครับ ก็จะมีคำพูดมากมายนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นรูปโปสเตอร์พี่คชานะครับ สำหรับ map ที่ ห้า ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ คุณผู้ชมก็มาอยู่กันใน map ต่อไปกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่นะครับ ผมขอยกให้เป็น map นี้เลยนะครับ ก็คือ map นี้ก็มี kutcha wants to play นะครับ map นี้นะครับก็จะเป็น map แนวเป็นแนวหยิบหยิบอาวุธนะครับ แล้วอาวุธมันก็จะตกลงมาก็คือต่อสู้กับคนอื่นนั่นเองนะครับ ก็อาวุธก็สามารถยิงทุกคนได้ในเกมเลยนะครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะ ยิงพี่คชาได้หรือเปล่า ตูม เฮ้ย ยิงได้นะครับ ก็คือสามารถยิงทุกสิ่งได้ในเกมยกเว้นบ้านนะครับ ก็จะสามารถยิงทุกคนได้ในเกมเลยนะครับ ก็จะมีอาวุธมากมายแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สามกันเลยครับ โอเคครับ คุณผู้ชมก็มาอยู่กันใน map อันดับที่สามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ map อันดับที่สามนะครับ ก็จะเป็น map Kutcha Obby นะครับ โอเค ก็จะเป็น map เหมือนแนว obby นะครับ อันนี้ก็คือหน้าล็อบบี้นะครับ ก็จะเป็นนี่เหมือนน่าจะเป็นผู้สร้างเกมกับพี่คัชชานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเค map ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น map แนว obby แล้วตรงนี้ก็จะมีพี่คัชชานะครับ เอ้า เฮ้ย เราตรงนั้นมี PewDiePie นะครับ แต่แบบนี้ก็จะมีพี่คัชชาอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น map obby ถือว่าใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณจะประมาณนี้นะครับสำหรับ map นี้นะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันที่ map ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมก็มาอยู่กันใน map ต่อไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ map นี้นะครับก็จะเป็น map Kutcha Story นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการ cast ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ map นี้ก็ถือว่าเป็น map ดีสมควรเลยนะครับ ผมจึงยกให้ map map นี้นะครับ เป็นอันดับที่สองนะครับ ก็จะเป็น map แนวแบบเหมือนพวกคนชอบดู story นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของพี่คัชชานะครับ ที่แต่งแต่งขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพี่คัชชานั่งเล่นคอมอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น story story ของพี่คัชชานะครับ ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบดู map แนว story นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับแบบแบบนี้ก็โอเคโอเคเลยนะครับ โอเคสำหรับ map นี้เดี๋ยวไปดู map อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ว่าจะเป็น map ไหนนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมก็มาอยู่กันใน map อันดับที่หนึ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ map ที่อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็มีชื่อว่า Makalov's Story นั่นเองนะครับ map นี้นะครับก็จะมีมาถึงก็จะมีพี่คัชชานะครับ ก็จะเป็น map story มีมีหลายตอนเลยนะครับ ก็จะมีน่าจะมีเจ็ดตอนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ตอนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นมีพี่คัชชานะครับ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นต่างๆนะครับ ผมจะพาดูคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็น story ต่างๆนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น story ต่างๆมากมายนะครับ พอพอดูเสร็จแล้วเราเราก็สามารถกลับกลับไปที่เดิมแล้วก็เปลี่ยนฉากได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น map ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบดู story อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถกลับไปได้นะครับ นี่ก็คือ episode สองนะครับ ก็จะเป็น map story ต่างๆ มากมาย map นี้ก็ถือว่าสนุกพอสมควรนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็รีวิว map หมดแล้วนะครับ ผมหวังว่าคุณผู้ชมทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ